สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้ข้อคิดพี่น้องเกี่ยวกับรูปภาพภาพหนึ่งครับ ที่ผมได้เจอนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ล้มลง แต่การล้มลงของต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นการล้มลงที่อัศจรรย์มากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบางคนก็อาจจะไม่มีความคาดหวังกับต้นไม้ต้นนี้ละ คิดว่าน่าจะตายไปแล้ว แต่ในที่สุดเขาไม่ได้ตายนะครับ ชีวิตของคนเราก็เปลี่ยนเหมือนกับต้นไม้นะครับ แต่ละคนก็เกิดขึ้นในที่ที่ต่างกันนะครับ บางคนก็เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย บางครอบครัวก็ยากจนนะครับ แต่แม้ว่าเราจะเกิดในครอบครัวที่แตกต่างกัน สิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอเหมือนกันก็คือว่าปัญหานี้ทุกคนต้องเจอนะครับ ซึ่งเปรียบเหมือนกับต้นไม้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้นไม้ทุกต้นต้องเจอเหมือนกันก็คือว่าลมพายุในชีวิตใช่ไหมครับ ลมพายุ แม้ว่าต้นนั้นจะอยู่ในที่ไหนก็ตามนะ เมื่อเจอลมพายุแล้วมีการต้านทานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเจอลมพายุแล้วต้านทานได้ก็ ก็โอเค ถ้าเจอลมพายุแล้วต้านทานไม่ได้ก็แสดงว่าทุกครั้งก็ต้องล้มลงนะครับ เพราะฉะนั้นในการล้มลงของเราในเวลาที่เราต้านทานไม่ได้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเจอกับปัญหาแล้วเราต้านทานไม่ได้เนี่ย เรา เมื่อเราล้มลงแล้วเราจะยอมแพ้กับสิ่งที่เราทำนั้นหรือไม่นะครับ ถ้าเราเปรียบเหมือนกับต้นไม้ต้นนี้ดูเหมือน แม้ว่าเขาจะอยู่ในกลางแจ้งแค่ต้นเดียว แล้วก็เจอลมพายุแล้วก็ล้มลงเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ยอมแพ้กับชีวิตนะ เขายังสู้ต่อนะ นี่เป็นภาพข้อคิดภาพเดียวนะครับ ที่ยังให้ข้อคิดเราว่าบางครั้งเมื่อเราล้มลงหรือเมื่อเราเจอกับปัญหาที่หนักในชีวิตของเรา อย่ายอมแพ้นะครับ ให้เราสู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับรูปภาพภาพนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องเป็นข้อคิดนะครับ ฝากพี่น้องถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ